สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยฮะ เอาวันนี้ผมมาลองอุปกรณ์ใหม่กันนะฮะ อ่า นี่เลย เป็น กับเหล็กนะผม อ่า แต่จะเป็นงานสแตนเลสนะฮะ เป็นคานเหยียบสแตนเลสนะครับผม เนี่ย ที่ผมสร้างขึ้นเองเลยนะผม สามารถถอดได้นะฮะ อ่า นี่เลย ถอดได้สามารถใช้กะได้หลายอย่างนะฮะ อันนี้เป็นเหยื่อขี้ไต้ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นฝาสำหรับใส่ข้าวอ่อยนะผม แล้วก็จะเป็นเดือยสำหรับเสียบมัน หรือเสียบหอยเสียบปูนะครับผม สามารถเสียบได้นะฮะ อ่า วันนี้เราจะใช้ขี้ไต้กันก่อน อ่า นี่ฮะ เป็นเกลียวหมุนนะผม สามารถเปลี่ยนได้เลย หรือว่าจะถ้าถอดออกใช้จะเป็นข้าวอ่อยก็ได้นะครับ เอา เราดักด้วยกันเลย เดี๋ยวเนี้ยวันนี้เราจะจัดรูนี้เลยเนี่ย <laughs> เอาหน้าปากรูนะฮะ นะ ลนไฟเท่าหน่อยครับผม ให้มีกลิ่นหอมของขี้ไต้แล้ว นี่ฮะ ให้มีฟันขึ้นอย่างนี้นะผม เอาสวยอย่างเงี้ย หนูแถวบ้านผมมันชอบดึงกลับนะ ผมเอาไม้เสียบไปอันหนึ่ง <laughs> กัดมันดึงหนี กัดมันดึงหนี นี่ฮะ นี่เลย นี่ครับ นะ เอา วันนี้เป็นงานใหม่จัดการนะฮะ น้ำหอมช่างสายล่าผม หัวเชื้อตัวหลักฮะ ฉีดเลยผมสองที เป็นตัวเร่งให้หนูเข้าไว้นะผม นี่เลย หนูอยู่ หนูได้กินตรงไหน รีบมาเลยนะฮะ เอา จัดไป นี่ฮะ <laughs> เอาไม้ เอาไม้เสียบไปหน่อยครับผม กันมันดึงเนี่ย ชอบดึงเหลือเกิน <laughs> เอา เดี๋ยวเราดูด้วยกัน ตอนที่หนูเข้านะผม ว่าจะเป็นยังไงนะผม โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอดักนะครับผม <laughs> อ่ะ
อ้าว มาแล้วท่านผู้ชม <laughs> โผล่หัวมาเลยนะ ไหนขอดูตัวหน่อยตัวเนี้ย โผล่แล้วขอดูตัวหน่อย ผมเอาข้าวมาอ่อยไว้ด้านล่างนะฮะ แล้วผมก็โปรยๆข้าวไว้น้อยๆด้านหน้านะ จะให้มีทั้งขี้ไต้แล้วก็ข้าวนะ อ่า ตัวนี้ตัวไม่โตท่านผู้ชม <laughs> แหมวิ่งเล่นวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นไป เอาเลยเข้ากันเลย เนี่ย <laughs> วิ่ง ตัดไปตัดมา เนี่ย เนี่ย วิ่ง กินเลย กินเลย เขากินอยู่นะฮะ เขา เขากินอยู่ด้านหน้า เอา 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 ไปโดนอะไรไล่มาฮะ <laughs> เอ้า ท่านผู้ชม อ้าว วิ่งไปวิ่งมาเพราะไอ้ตัวนี้นี่เอง โอ้ ตัวนี้เบ้อเร่อเลย อ่ะ มันคงจะบอกว่าอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เอาดีไหมเนาะ มันคืออะไรเนี่ย มันคือ มันคือกับสแตนเลสช่างสายล่าหรือเปล่า เฮ้ย แต่มันก็หอมดีนะ อยากลองชิมอ่ะ อ่า ลองชิมได้เลย เนี่ย <laughs> เดี๋ยวว่า อ่า อืม เอาเลยตัวนี้แหละ เอ๊ะ ดูดูท่านผู้ชม มันเซาะกินจากข้างๆครับผม มันไม่ยอมกดคาน <laughs> ตัวนี้ เอา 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 ดู ดูมา ดูมาท่านผู้ชม เดี๋ยว มันไม่ยอมเอาด้านบนเลยอ่ะ นี่ เอา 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 เอาให้โดนนะ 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 จะได้เอาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักหน่อยนะเนี่ย เอา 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 ยังไง ยังไง ได้ไหม ได้ไหม เอาไหม แหม ตัวนี้ฉลาดน่าดูนะครับ เฮ้ย
สวัสดี เอฟ ซี ช่วงยามเช้านะ โอ้โห จะไปตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมดูทีไร โอ้โห มีแต่หนูเทพๆมันเลย <laughs> มันกินแต่ข้าวข้างหน้า โอ้ สุดๆจริงๆ เอ้า จัดไป เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ว่ามันจะขนาดไหนกันแม่เดี๋ยวเย็นนี้เจอ เดี๋ยวเย็นนี้เจอ ดูหน่อย นี่ฮะ แม่ดูมันท่านผู้ชม <laughs> ว่าดูที่ข้างในเลี่ยมปึ๊ดเลย <laughs> ผมเอาข้าวอ่อยไว้ด้วยนะฮะ ผมอยากรู้ว่ามันจะกินอะไรบ้าง จะกินขี้ไต้หรือจะกินข้าวอ่อย ดู ดูมัน <laughs> มันมาคุยกิน นู่นดู มันเอาไปกินข้างในเฉยเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวว่าผมว่ามันน่าจะรู้กับดักแน่นอนเลย มันคุยแต่ด้านใต้นะ มันไม่ยอมกดนะเฮ้ย <laughs> ร้าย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 ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทีนี้เดี๋ยวผมจะฝังกับดักนะทีนี้ อ่า เดี๋ยววันนี้เจอกันไปเถอะเจอกัน เจอกันมาครับผม วันนี้คืนที่สอง ไม่ผมมาเคลียร์ตรงนี้ออก มันกินข้าวที่อยู่ด้านนอกออกเกลี้ยงเลยเนี่ยฮะ มันไม่กินเดียวข้างในเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะทำรูเนี่ย เดี๋ยวผมจะหยอดลงไปในรูอย่างเดียว วันนี้จะเอาขี้ไต้ออกนะครับผม <laughs> จะใส่เป็นเหยื่อข้าวอ่อยเหมือนเดิมนะ จะไม่อ่อยไว้ด้านนอกแล้วผม โอ้โห ฉลาดโคตรเลย <laughs> เอา นี่นี่ เดี๋ยวตรงนี้ข้าวโรยฮะ ข้าวใส่ไปเลยนี่ฮะ นี่ฮะ นี่เลยครับ เรียบร้อย พอไหมพอไหมเอาอีกหน่อยอีกหน่อย <laughs> นี่แหละอ่ะเดี๋ยวผม เนี่ยสามารถถอดได้ผมเนี่ยเอา ยาตำ <laughs> กลับครับนี่ฮะ เป็นงานสแตนเลสนะผม ไม่เป็นสนิมฮะใช้ได้ยาวนานเลยครับผมเนี่ย ตั้งให้มันเหม็นสักหน่อย อ่ะนี่ครับผมหัวเชื้อตัวหลักผมฉีดเรียกหนูเข้าไวๆนะ อ่ะสามทีเลยเอาประมาณนี้ วันนี้ผมจะฝังกลับสักหน่อยฮะ ลองสิ นี่ นี่ฮะ <laughs> นี่เลย ดูด้วยกันเลยนะ <laughs> อืม เนี่ย จัดเข้าไปจัดเข้าไป <laughs> อย่างนี้แหละ เขามามุดลงข้างล่างครับผมเนี่ยเขาไม่ยอมไหมนี่เอา โอเคเดี๋ยวเราดูด้วยกันทีนี้เดี๋ยวฝังให้หมดไหม <laughs> ฝังไว้เยอะหน่อยฝังไว้เยอะหน่อย ไม่ให้เห็นแล้ว เอาเอาเอานี่แหละ <laughs> หยอด เล่นใส่มือซะล่ะ <laughs> นี่นะ ทับไปเลยทับไปเลย <laughs> ดูด้วยกันเลยเอางี้เลย <laughs> กะว่าให้เข้าเข้ามาเลยฮะอย่างนี้ละ เอา แจ่มผมว่าเอา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราดูด้วยกันคืนนี้จะเป็นยังไงนะผมโอเคฮะ
มาท่านผู้ชม คืนที่สอง เฮ้ยไอตัว ไอตัวใหญ่มันฉลาดเกินไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวผมต้องจัดการมัน คืนนี้มาฝังกลับไปบ้าง ไหนดูสิมันจะเอาตัวไหนมาก่อน เล็กหรือใหญ่เอ๊ะตัวนี้ตัวเล็กท่านผู้ชม ตัวใหญ่มันฉลาดนะฮะมันจะเอาตัวเล็กออกมาก่อนนะผมท่านผู้ชมเนี่ย สำหรับที่ว่าเราไปดักหนูนะส่วนมากทำไมถึงโดนตัวเล็กก่อนเพราะว่าช่วงกลางคืนนะฮะมันจะปล่อยหนูเล็กออกมาก่อนหนูหนูเล็กเนี่ยเขาจะออกมาก่อนนะฮะแล้วหนูใหญ่จะออกมาช่วงกลางคืนนะ ที่ผมสังเกตดูนะฮะก็เป็นแนวทางสำหรับการในการดักนะฮะ นะ ดูนะ ถ้าตัวเล็กเนี่ยออกมาเนี่ยดูดูโอ้โหดูดูมัน ถ้าผมไม่เอาไม้เสียบไว้เนี่ยเนี่ยดูดิเสียบไว้ลึกเสียบไว้สูงนะฮะถ้าเสียบไว้ไว้ไม่สูงนี่คือดึงปุ๊บหลุดนี่ <laughs> มันกินข้าวสบายเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห ตัวเล็กก็บอกว่าใช่ย่อยเนี่ย เนี่ยฮะเขาไม่ยอมกดคานถ้ากดคานไม่เหลือนะท่านผู้ชม อันนี้เขากัดยกเนี่ยถ้าเผลอกดเมื่อไหร่นะดูดูดูนะท่านผู้ชม เนี่ยฮะถ้าเราเขากดกดลงโป๊ะนี่คือกลับทำงานเลยนะฮะถือว่าเรียบร้อยเลยนะขอให้กดนะผม เนี่ย เอานะเขากัดแล้วยกถ้าถ้ากัดแล้วกดลงนี่เรียบร้อยเลยทันที ดูผมท่านผู้ชม ไม่เหลือแล้วฮะตัวนี้ เรียบร้อยนะฮะสวัสดีครับผม